ในชีวิตของคนเราทุกคนเนี่ย มันต้องมีสักครั้งแหละนะคะ ที่เราต้องเผชิญหน้ากับความรู้สึกเจ็บปวด จากการถูกนินทา หรือว่าถูกเข้าใจผิดจากคนที่เรารัก หรือคนที่เราเชื่อใจ แล้วความรู้สึกนั้นมันก็หนักอึ้งอยู่ในใจของเราเนี่ยแหละค่ะ มันเป็นเรื่องยากเหลือเกิน ที่เราจะปล่อยวางมันไปได้ง่าย ๆ ยิ่งถ้าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในที่ทำงาน ที่ที่เราต้องเจอหน้ากันทุกวันเนี่ย โอ้ยยิ่งปวดหัวเลยใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้ง พอดแคสต์แนวธรรมะผสมข้อคิดกับ Veyradee นะคะ เรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งค่ะ เธอเป็นสาวโรงงานคนหนึ่งที่ชีวิตของเธอก็ไม่ได้ต่างจากพวกเราหลายๆคน เธอต้องดิ้นรนทำงานหนักเพื่อสร้างเนื้อสร้างตัว เรื่องราวของเธอจะสอนให้เราเห็นว่าการเผชิญหน้ากับความเจ็บปวดทางใจนั้น มันไม่ได้แปลว่าเราต้องยอมจมปลักอยู่กับมันเสมอไป แต่เราสามารถเลือกที่จะปล่อยวางมันได้อย่างสง่างาม และเติบโตขึ้นจากประสบการณ์เหล่านั้นได้จริงๆค่ะ เรื่องราวของน้องพิมพ์ หรือพิมพา สาวน้อยวัย ยี่สิบ ต้นๆ ที่เพิ่งเรียนจบชั้นปวสมาหมาดๆ เธอตัดสินใจมาทำงานที่โรงงานผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์แห่งหนึ่ง ในนิคมอุตสาหกรรม เพราะที่นี่มีสวัสดิการดี และมี โอ ที ให้ทำเยอะ พิมพ์เป็นคนขยันค่ะ เธอตั้งใจทำงานทุกวัน แม้ว่างานจะซ้ำซากจำเจอยู่หน้าลายผลิต แต่พิมพ์ก็ไม่เคยบ่น เธอคิดว่าทุกชิ้นส่วนที่ผ่านมือเธอไป มันคือความฝันของเธอที่กำลังค่อยๆก่อร่างสร้างตัวขึ้นมา ทีละเล็กทีละน้อย เงินเดือนทุกบาททุกสตางค์ที่ได้มา พิมพ์จะส่งกลับบ้านให้พ่อแม่ที่ต่างจังหวัดแทบทั้งหมด เธอเก็บไว้ใช้ส่วนตัวน้อยนิด แค่พอประทังชีวิตในหอพักเล็กๆ ที่อยู่ร่วมกับเพื่อนอีกคน พิมพ์มีเพื่อนสนิทในโรงงานอยู่ สามสี่ คนค่ะ พวกเธอจะกินข้าวด้วยกัน พักเที่ยงก็นั่งคุยกัน พิมพ์รู้สึกว่าตัวเองโชคดีที่มีเพื่อนดีๆอยู่เคียงข้าง เวลาเหนื่อยๆก็มีคนให้ระบาย มีคนให้กำลังใจ พิมพ์รักเพื่อนกลุ่มนี้มากค่ะ เธอคิดว่าความสัมพันธ์ของพวกเธอคงจะยืนยาวไปอีกนานแสนนาน พิมพ์เป็นคนซื่อๆ ตรงไปตรงมา คิดอะไรก็พูดอย่างนั้น ไม่ค่อยมีเล่ห์เหลี่ยม หรือว่าจริตจะก้านอะไรมากมายนัก บางครั้งก็ดูเหมือนจะซื่อจนเกินไปเสียด้วยซ้ำ เพื่อนคนหนึ่งชื่อแก้ว เป็นเพื่อนร่วมห้องของพิมพ์ด้วย แก้วเป็นคนร่าเริง พูดเก่ง ดูเหมือนจะเข้าใจพิมพ์มากที่สุด ส่วนเพื่อนอีกคนชื่อหน่อย เป็นคนเงียบๆ ดูเหมือนจะตามเพื่อน ส่วนคนสุดท้ายชื่อปลา ปลาเป็นคนแรงๆ ตรงๆ เหมือนจะจริงใจ แต่มักจะมีมุมที่พิมพ์ก็ยังไม่เข้าใจนัก วันหนึ่งค่ะ เป็นช่วงบ่ายแก่ๆ ที่อากาศร้อนอบอ้าวเป็นพิเศษ เครื่องปรับอากาศในโรงงานทำงานหนักจนเสียงดังหึงหึง พิมพ์เพิ่งจะลุกไปเข้าห้องน้ำมา แล้วกำลังเดินกลับมาที่ลายผลิตที่ตัวเองรับผิดชอบอยู่ เธอเดินผ่านมาทางมุมพักผ่อนที่อยู่ถัดจากแผนกของเธอไปเล็กน้อย ซึ่งตรงนั้นมีต้นไม้ใหญ่ๆให้ร่มเงาอยู่สองสามต้น ปกติแล้วไม่ค่อยมีใครไปนั่งตรงนั้นเท่าไหร่ เพราะมันค่อนข้างอับ และบางทีก็มีกลิ่นอับๆของคูน้ำเล็กๆ ใกล้ๆด้วย แต่ด้วยความที่มันเป็นมุมที่ค่อนข้างลับตาคน และเงียบสงบในบางช่วงเวลา จึงมีพนักงานบางคนแอบไปนั่งพัก หรือคุยโทรศัพท์ พิมพ์เดินไปได้ไม่กี่ก้าว เธอได้ยินเสียงคนคุยกันแว่วๆมาจากมุมนั้น เสียงหัวเราะคิกคัก และประโยคบางประโยคที่ทำให้เท้าของพิมพ์ชะงักกึกกลางอากาศ แกดูพิมพ์สิ ทำเป็นขยันนักหนา เดี๋ยวก็ได้ขึ้นเป็นหัวหน้าแผนแน่ก่อนพวกเราหรอกมั้ง เสียงของปลาดังขึ้นมาอย่างชัดเจน เจือด้วยน้ำเสียงประชดประชัน พิมพ์จำเสียงเพื่อนสนิทของเธอได้ขึ้นใจ โอ้ย ปลา แกก็พูดไป ใครมันจะไปได้เป็นหัวหน้าได้ง่ายๆเล่า งานก็ทำได้แค่นั้นแหละ เสียงของหน่อยเสริมขึ้นมา นั่นสิ บางทีก็ทำเป็นอวดรู้ไปหมดทุกเรื่อง ทั้งทำที่ก็เพิ่งมา ไม่รู้มาจากบ้านนอกแค่ไหน คราวนี้เป็นเสียงของแก้ว เพื่อนร่วมห้องและคนที่พิมพ์คิดว่าสนิทที่สุด หัวใจของพิมพ์หล่นวูบลงไปที่ตาตุ่ม ความรู้สึกชาไปทั้งตัว ความเจ็บปวดแล่นแปลบเข้ามาในอก เธอไม่อยากเชื่อหูตัวเองเลยว่าสิ่งที่ได้ยินนั้นมันเป็นเรื่องจริง คนที่เธอนับว่าเป็นเพื่อน เป็นเหมือนครอบครัวที่อยู่ด้วยกันในเมืองใหญ่แห่งนี้กำลังพูดถึงเธอในทางที่ไม่ดีลับหลัง พิมพ์ยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นเหมือนถูกสาป เธอพยายามรวบรวมสติ แต่ก็ทำไม่ได้ เสียงของเพื่อนยังคงดำเนินต่อไป สงสัยคงจะอยากได้เงินเยอะๆมั้ง ก็เห็นส่งเงินกลับบ้านหมดเลยนี่นา ขนาดเสื้อผ้าหน้าผมยังไม่ค่อยจะดูแลเลย ดูสิ ทรงผมก็ทื่อๆ ไม่ได้เข้าร้านทำผมกับเขาบ้างเลยหรือไงก็ไม่รู้ ปลาพูดต่อ คงจะกลัวเปลืองมั้งแก ก็นั่นแหละ อยู่กับมันในห้อง ฉันถึงได้รู้ว่ามันเป็นคนประหยัดแบบสุดๆไปเลย ประหยัดจนบางทีก็ไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดี แก้วหัวเราะเบาๆ พิมพ์รู้สึกเหมือนเลือดในกายเย็นเฉียบ เธอไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเพื่อนๆจะคิดกับเธอแบบนี้ คำพูดเหล่านั้นเหมือนมีดกรีดลงไปที่หัวใจของเธอทีละแผล เธอพยายามทำเป็นไม่ได้ยิน พยายามที่จะเดินจากไป แต่ขาของเธอมันหนักอึ้ง ราวกับมีหินถ่วงไว้ พิมพ์ได้ยินเสียงหัวเราะคิกคักของเพื่อนๆดังแว่วมาอีกครั้ง ก่อนที่พวกเธอจะเปลี่ยนเรื่องไปคุยเรื่องอื่นแทน พิมพ์เดินกลับมาที่ลายผลิตด้วยสภาพจิตใจที่ยับเยิน ใบหน้าซีดเผือด เธอพยายามเก็บซ่อนความรู้สึกทั้งหมดไว้ภายใต้รอยยิ้มจางๆ ที่ไม่รู้ว่าตัวเองจะยิ้มออกมาได้ยังไงในเวลานั้น เธอพยายามทำเป็นปกติที่สุดเท่าที่จะทำได้ มือไม้ก็ทำงานไปตามหน้าที่ แต่ในใจของพิมพ์นั้นมันสับสนวุ่นวายไปหมด เหมือนมีพายุโหมกระหน่ำอยู่ข้างใน ตลอดทั้งบ่ายนั้น พิมพ์ทำงานด้วยความรู้สึกเหมือนมีก้อนหินอุดอยู่ในลำคอ เธอรู้สึกหนักอึ้งไปหมด ถ้าเหลือบมองเพื่อนๆที่ยืนอยู่ไม่ไกล พวกเขาก็ยังคงพูดคุย หัวเราะกันอยู่ตามปกติ ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ราวกับว่าเมื่อครู่ที่ผ่านมาเธอไม่ได้ยินอะไรเลย พิมพ์เริ่มตั้งคำถามในใจ นี่คือเพื่อนเหรอ เพื่อนที่เราไว้ใจ เพื่อนที่เราเล่าเรื่องราวส่วนตัวให้ฟัง เพื่อนที่เราแบ่งปันความสุขความทุกข์ให้กัน เพื่อนที่กินข้าวหมูกรอบจานเดียวกันในโรงอาหาร เพื่อนพวกนี้คิดกับเราแบบนี้จริง ๆ เหรอ ความเจ็บปวดแปลเปลี่ยนเป็นความโกรธ ความโกรธที่ลุกโชนอยู่ในใจ พิมพ์อยากจะเดินเข้าไปถามพวกเธอตรงๆ ว่าทำไมถึงพูดถึงเธอแบบนั้น ทำไมถึงนินทาเธอ ทำไมถึงไม่จริงใจกับเธอ แต่ก็มีอีกเสียงหนึ่งในใจบอกว่าให้ใจเย็นไว้ก่อน อย่าเพิ่งทำอะไรผลีผลาม แต่ความเจ็บปวดมันรุนแรงเกินกว่าที่เธอจะจัดการได้ไหว มันกัดกินจิตใจของเธอตลอดทั้งวันนั้น จนกระทั่งเลิกงาน หลังจากเลิกงาน พิมพ์เดินกลับหอพักด้วยความรู้สึกที่เลื่อนรอย เธอเดินไปตามทางที่คุ้นเคย แต่ทุกย่างก้าวกลับเต็มไปด้วยความรู้สึกหนักอึ้ง พิมพ์ไม่อยากเจอแก้วเลยแม้แต่นิดเดียว เธอภาวนาว่าแก้วจะกลับห้องช้ากว่าเธอ แต่เมื่อเปิดประตูเข้าไป แก้วก็นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่บนเตียงแล้ว แก้วเงยหน้าขึ้นมายิ้มให้พิมพ์อย่างเป็นปกติ อ้าวพิมพ์ กลับมาแล้วเหรอ วันนี้รถติดหน่อยนึงนะ พิมพ์พยายามตอบกลับด้วยรอยยิ้มที่ฝืนสุดฤทธิ์ อืม เธอตอบสั้นๆ แล้วรีบไปอาบน้ำอย่างรวดเร็ว ในห้องน้ำ พิมพ์ปล่อยให้น้ำเย็นๆไหลผ่านใบหน้าและร่างกาย เธอพยายามคิดทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้นอีกครั้ง มันคือความจริงใช่ไหม ไม่ใช่เธอหูฝาดไปใช่ไหม เธอได้ยินจริงๆ ใช่ไหม คืนนั้นพิมพ์นอนไม่หลับเลยค่ะ เธอพลิกตัวไปพลิกตัวมาบนเตียง เสียงหัวเราะและคำพูดของเพื่อนๆ ยังคงก้องอยู่ในหัวของเธอ เธอรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นคนโง่ โง่ที่ไปไว้ใจคนอื่นมากขนาดนั้น โง่ที่คิดว่าทุกคนจะดีกับเธอเหมือนที่เธอดีกับพวกเขา ความรู้สึกผิดหวังถาโถมเข้ามาไม่หยุดหย่อน พิมพ์คิดถึงพ่อแม่ที่บ้านนอก ท่านคงเสียใจ ถ้าได้รู้ว่าลูกสาวคนเดียวต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ พิมพ์นอนมองเพดานห้องพักที่มืดมิด น้ำตาไหลรินออกมาไม่หยุด เธอไม่รู้จะต้องทำยังไงต่อไปดี ความรู้สึกว่าไม่เหลือใครเลยในโลกใบนี้ มันกัดกินหัวใจเธอจนเจ็บร้าวไปหมด หลายวันผ่านไปค่ะ สถานการณ์ในที่ทำงานก็ยังคงเป็นปกติสำหรับคนอื่นๆ แต่สำหรับพิมพ์แล้วมันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว เธอพยายามทำตัวเป็นปกติ พยายามยิ้ม หัวเราะ และคุยกับเพื่อนๆเหมือนเดิม แต่ทุกครั้งที่เธอสบตากับแก้ว ปลาหรือหน่อย เธอจะรู้สึกเหมือนมีกำแพงบางๆ มาขวางกั้นเอาไว้ พิมพ์ไม่สามารถพูดคุยกับเพื่อนๆ ได้อย่างสนิทใจเหมือนเมื่อก่อนแล้ว เธอระแวงไปหมด ทุกคำพูด ทุกรอยยิ้มของเพื่อนๆ ล้วนแต่ดูเหมือนจะแฝงไปด้วยอะไรบางอย่างที่เธอไม่อาจจะรู้ได้ งานที่เคยเป็นความสุขของพิมพ์ ตอนนี้กลับกลายเป็นความเบื่อหน่ายและทุกข์ทรมาน เธอไม่อยากไปทำงาน เธอไม่อยากเจอหน้าเพื่อนๆ เธออยากจะลาออก แต่ก็ติดที่ว่าเธอยังมีภาระที่ต้องดูแลพ่อแม่ที่บ้าน และเงินเก็บของเธอก็ยังไม่มากพอที่จะใช้เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ไหนได้ พิมพ์รู้สึกเหมือนตัวเองกำลังติดอยู่ในกรงขังที่ไม่มีทางออกไปไหนได้เลย วันหนึ่ง ในช่วงพักเที่ยง พิมพ์ตัดสินใจปลีกตัวออกมา นั่งกินข้าวคนเดียวที่โต๊ะมุมหนึ่งในโรงอาหาร เธอหยิบหนังสือเล่มเล็ก ๆ ที่ได้มาจากแผงหนังสือเก่าๆข้างทางมาอ่านฆ่าเวลา หนังสือเล่มนั้นเป็นหนังสือนิยายธรรมะแนวสอนใจ ชื่อเรื่องว่า คลายทุกข์ด้วยปัญญา มันเป็นหนังสือที่พิมพ์ซื้อมาโดยบังเอิญ ไม่ได้ตั้งใจจะอ่านจริงจังอะไร แค่เห็นว่าราคาถูกดีเลยซื้อมาเก็บไว้ ขณะที่เธอกำลังอ่านไปเรื่อยๆ เธอสะดุดกับประโยคหนึ่งที่ว่า ความทุกข์ที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่เหตุการณ์ภายนอก แต่อยู่ที่การปรุงแต่งภายในใจของเรา พิมพ์อ่านทวนประโยคนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า จิตใจของเธอเริ่มสงบนิ่งลงเล็กน้อย เธอเริ่มคิดตาม มันจริงอย่างที่หนังสือว่าหรือเปล่า ตลอดหลายวันที่ผ่านมา พิมพ์ปล่อยให้คำพูดของเพื่อนๆ เข้ามาทำร้ายเธอซ้ำแล้วซ้ำเล่า เธอปรุงแต่งเรื่องราวต่างๆ ในหัวของเธอ เธอมโนไปว่าเพื่อนๆ คงจะเกลียดเธอ คงจะพูดถึงเธอไม่ดีกับคนอื่นๆ อีกมากมาย ความคิดเหล่านี้มันทำให้เธอเป็นทุกข์อย่างแสนสาหัส โดยที่เพื่อนๆ อาจจะไม่ได้คิดอะไรเลยด้วยซ้ำ หรือไม่ก็พูดไปแล้วก็ลืมไปแล้ว พิมพ์เริ่มคลิกหน้าหนังสือไปอ่านต่อ เธอได้เรียนรู้เรื่องของไตรลักษณ์ คือ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา อนิจจัง หมายถึง ความไม่เที่ยงแท้แน่นอน ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้เกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป ไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน แม้กระทั่งความรู้สึกของคนเรา ความสัมพันธ์ของคนเรา คำพูดของคนอื่นก็เช่นกัน คำพูดเหล่านั้นเกิดขึ้นแล้วก็ผ่านไป ไม่ได้คงอยู่ตลอดไป การที่พิมพ์ไปยึดติดกับคำพูดเหล่านั้นทำให้เธอต้องเจ็บปวด ทุกขัง คือความทุกข์ ความไม่สบายใจ ไม่สบายกาย สิ่งใดที่ไม่เที่ยงแท้ สิ่งนั้นย่อมเป็นทุกข์ หากเราไปยึดมั่นถือมั่นกับสิ่งที่ไม่เที่ยง เราก็จะพบกับความทุกข์ พิมพ์เองก็กำลังเป็นแบบนั้น เธอไปยึดติดกับภาพของเพื่อนดีๆ ที่เธอเคยมี และยึดติดกับคำพูดที่ทำให้เธอเจ็บปวด จนเกิดเป็นความทุกข์ขึ้นในใจ อนัตตา คือความไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง ไม่มีอะไรเป็นของเราอย่างแท้จริง แม้กระทั่งร่างกายของเรา ความคิดของเรา ความรู้สึกของเราก็ไม่ได้เป็นของเราอย่างแท้จริง มันเกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไป ตามเหตุตามปัจจัย พิมพ์อ่านไปเรื่อยๆ เธอเริ่มเข้าใจว่า สิ่งที่เพื่อนๆพูดถึงเธอ ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเธอเลย แต่มันเป็นเพียงความคิดเห็นของคนอื่น ซึ่งความคิดเห็นเหล่านั้นก็เป็นเพียงสิ่งสมมุติ ไม่ใช่แก่นแท้ของเธอ พิมพ์ไม่จำเป็นต้องไปยึดติดกับคำพูดเหล่านั้น จนทำให้ตัวเองต้องเป็นทุกข์ หลังจากที่พิมพ์ได้อ่านหนังสือเล่มนั้นอย่างจริงจัง เธอเริ่มมองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยมุมมองที่เปลี่ยนไป เธอไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองโง่ หรือเป็นคนไม่ดีอีกแล้ว แต่เธอเริ่มเห็นอกเห็นใจตัวเองมากขึ้น และเข้าใจในธรรมชาติของจิตใจมนุษย์มากขึ้น พิมพ์เริ่มฝึกที่จะอยู่กับปัจจุบัน ไม่จมปลักอยู่กับอดีตที่เจ็บปวด และไม่วิตกกังวลกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง ทุกครั้งที่ความคิดลบๆ หรือคำพูดของเพื่อนๆ วนเวียนเข้ามาในหัว พิมพ์จะพยายามหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ แล้วพิจารณาความคิดนั้นอย่างไม่ตัดสิน เธอเฝ้าดูมันเฉยๆ ไม่เข้าไปเล่นกับมัน ไม่เข้าไปปรุงแต่งต่อ เธอรู้ว่าความคิดพวกนั้นก็เหมือนก้อนเมฆที่ลอยมาแล้วก็ลอยไป ไม่ได้คงอยู่ตลอดกาล พิมพ์เริ่มวางตัวกับเพื่อนๆอย่างปกติ ไม่ได้แสดงท่าทีเย็นชาหรือโกรธเคือง เธอคุยกับเพื่อนๆเท่าที่จำเป็น ยิ้มให้บ้าง แต่เธอไม่ได้เล่าเรื่องส่วนตัวให้ฟังอีกแล้ว และเธอก็ไม่ได้คาดหวังว่าเพื่อนๆจะต้องดีกับเธอเหมือนเมื่อก่อนอีก พิมพ์เรียนรู้ที่จะปล่อยวางความคาดหวัง เพราะความคาดหวังนี่แหละค่ะ ที่มักจะนำมาซึ่งความผิดหวัง เมื่อมันไม่เป็นไปตามที่เราต้องการ การปล่อยวางของพิมพ์ไม่ได้หมายความว่า เธอลืมสิ่งที่เกิดขึ้น หรือให้อภัยเพื่อนๆได้ในทันทีทันใด แต่มันหมายถึงการที่เธอเลือกที่จะไม่ให้คำพูดเหล่านั้น มาควบคุมความรู้สึกของเธออีกต่อไป เธอเลือกที่จะไม่ให้มันมาทำลายความสงบในใจของเธอ พิมพ์เข้าใจว่าการที่เพื่อนๆนินทาเธอ อาจจะเกิดจากความอิจฉาริษยาเล็กๆ น้อยๆ หรือความไม่เข้าใจในตัวเธอ หรือบางทีอาจจะเกิดจากความไม่รู้เท่าทันจิตใจของเพื่อนๆด้วยซ้ำไป เธอเริ่มฝึกเมตตาภาวนา คือการแผ่เมตตาให้กับตัวเองก่อน จากนั้นก็แผ่เมตตาให้กับผู้อื่น รวมถึงเพื่อนๆที่เคยนินทาเธอด้วย เธอแผ่เมตตาให้พวกเขามีความสุข ปราศจากความทุกข์ ปราศจากความพยาบาท พิมพ์ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้ที่ต้องถูกกระทำอยู่ฝ่ายเดียวอีกแล้ว แต่เธอมองเห็นความทุกข์ในใจของเพื่อนๆ ที่อาจจะแสดงออกมาในรูปของการนินทา หรือการพูดจาไม่ดี สิ่งที่พิมพ์ทำหลังจากนั้นคือ เธอไม่ได้เลือกที่จะเดินหนีหรือลาออกไปจากโรงงานทันที เธอยังคงทำงานที่เดิม แต่เธอเปลี่ยนทัศนคติในการทำงานของเธอ พิมพ์มุ่งมั่นตั้งใจทำงานของเธอให้ดีที่สุด เพราะเธอรู้ว่านี่คือสิ่งที่จะทำให้ชีวิตของเธอดีขึ้นได้จริง เธอไม่ได้ทำงานเพื่อหวังคำชมจากใครอีกแล้ว แต่เธอทำงานเพื่อตัวเธอเอง เพื่อพ่อแม่ของเธอ และเพื่อสร้างอนาคตที่ดีให้กับตัวเอง เวลาพักกลางวัน เธอก็ยังคงมานั่งอ่านหนังสือธรรมะที่มุมเดิมๆ หรือบางครั้ง เธอก็จะเดินเล่นคนเดียวเงียบๆ ในสวนเล็กๆ ของโรงงาน เธอสังเกตต้นไม้ ใบหญ้า สังเกตนกที่บินไปมา เธออยู่กับตัวเองมากขึ้น อยู่กับธรรมชาติรอบตัวมากขึ้น และอยู่กับปัจจุบันขณะมากขึ้น เพื่อนๆของพิมพ์ก็ยังคงเป็นเพื่อนร่วมงานที่ต้องเจอหน้ากันทุกวัน แต่พิมพ์ไม่ได้รู้สึกผูกพันกับพวกเขาอย่างเก่าแล้ว เธอไม่ได้รู้สึกโกรธหรือเกลียดชังอีกต่อไป ความรู้สึกเหล่านั้นมันค่อยๆจางหายไปเองตามกาลเวลา เหลือไว้เพียงความเข้าใจในธรรมชาติของจิตใจมนุษย์ เพื่อนๆของพิมพ์เรียนรู้ที่จะรักตัวเองมากขึ้น เธอดูแลตัวเองดีขึ้น เธอยอมลงทุนซื้อเสื้อผ้าที่สวยงามขึ้นนิดหน่อย เข้าร้านทำผมบ้างเล็กน้อย ไม่ใช่เพราะอยากให้ใครมาชมเชย แต่เพราะเธอรู้สึกดีกับตัวเอง เมื่อเธอได้ดูแลตัวเอง เธอยิ้มได้กว้างขึ้น ยิ้มได้อย่างสบายใจขึ้น ไม่ใช่รอยยิ้มที่ฝืนทนอีกแล้ว วันหนึ่ง หัวหน้าแผนกเรียกพิมพ์เข้าไปคุย หัวหน้าชื่นชมในความตั้งใจทำงานของพิมพ์ ความขยันขันแข็ง และความรับผิดชอบของเธอ หัวหน้าบอกว่ากำลังมองหาคนที่จะมาช่วยงานในตำแหน่งหัวหน้ากะ และพิมพ์เป็นคนหนึ่งที่อยู่ในสายตา พิมพ์รู้สึกดีใจมาก แต่เธอก็ไม่ได้หลงระเริงไปกับคำชมเหล่านั้น เธอเพียงแค่ยิ้มตอบรับอย่างนอบน้อม ส่วนเพื่อนๆของพิมพ์ พอเห็นว่าพิมพ์ไม่ได้รับผลกระทบจากคำพูดของพวกเขาเลย แถมยังดูมีความสุขขึ้น ดูสงบขึ้นด้วยซ้ำ พวกเขาก็ไม่ได้พูดถึงพิมพ์ลับหลังอีกต่อไป ไม่รู้ว่าเป็นเพราะพวกเขารู้สึกผิด หรือรู้สึกอิจฉาในความสงบสุขของพิมพ์กันแน่ แต่สำหรับพิมพ์แล้ว มันไม่สำคัญอีกต่อไปแล้วค่ะ เธอได้พบกับความสงบภายในใจของเธอเองแล้ว เรื่องราวของพิมพ์สอนให้เราเห็นว่า การปล่อยวางอย่างสง่างามนั้น มันไม่ได้แปลว่าเราต้องเดินหนีจากปัญหา หรือต้องลืมเลือนความเจ็บปวดไปให้หมดสิ้น แต่มันคือการที่เราเลือกที่จะไม่ให้ความเจ็บปวดนั้นมาควบคุมชีวิตเรา เราสามารถเผชิญหน้ากับมัน เรียนรู้จากมัน และเติบโตขึ้นจากมันได้ ข้อคิดธรรมะที่เราสามารถนำมาปรับใช้จากเรื่องราวของน้องพิมพ์ได้ก็คือ ประการแรก อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตเรา ไม่ว่าจะเป็นความสุข ความทุกข์คำพูดของผู้อื่น หรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์ ล้วนเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงแท้แน่นอน มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เมื่อเราเข้าใจสิ่งนี้ เราจะไม่ยึดติดกับมันมากเกินไป และเมื่อมันเปลี่ยนไป เราก็จะไม่ทุกข์มากนัก เพราะเรารู้ว่ามันเป็นธรรมชาติของสรรพสิ่ง ประการที่สอง ความทุกข์อยู่ที่การปรุงแต่ง ความเจ็บปวดที่เราได้รับจากคำพูดของผู้อื่น มักจะรุนแรงขึ้น เมื่อเรานำมันมาปรุงแต่งในใจของเราเอง เราคิดไปต่างๆ นานา มโนไปไกล ทำให้ความทุกข์นั้นขยายใหญ่ขึ้น ลองฝึกที่จะสังเกตความคิดของเราอย่างไม่ตัดสิน ไม่เข้าไปเล่นกับมัน ปล่อยให้มันลอยมาแล้วก็ลอยไป เหมือนก้อนเมฆบนท้องฟ้า เรื่องราวของพิมพ์ สอนให้เราเห็นว่า การปล่อยวางอย่างสง่างามนั้น มันไม่ได้แปลว่าเราต้องเดินหนีจากปัญหา หรือต้องลืมเลือนความเจ็บปวดไปให้หมดสิ้น แต่มันคือการที่เราเลือกที่จะไม่ให้ความเจ็บปวดนั้นมาควบคุมชีวิตเรา เราสามารถเผชิญหน้ากับมัน เรียนรู้จากมัน และเติบโตขึ้นจากมันได้ ข้อคิดธรรมะที่เราสามารถนำมาปรับใช้จากเรื่องราวของน้องพิมพ์ได้ก็คือ ประการแรก อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตเรา ไม่ว่าจะเป็นความสุข ความทุกข์ คำพูดของผู้อื่น หรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์ ล้วนเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงแท้แน่นอน มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เมื่อเราเข้าใจสิ่งนี้ เราจะไม่ยึดติดกับมันมากเกินไป และเมื่อมันเปลี่ยนไป เราก็จะไม่ทุกข์มากนัก เพราะเรารู้ว่ามันเป็นธรรมชาติของสรรพสิ่ง ประการที่สอง ความทุกข์อยู่ที่การปรุงแต่ง ความเจ็บปวดที่เราได้รับจากคำพูดของผู้อื่น มักจะรุนแรงขึ้น เมื่อเรานำมันมาปรุงแต่งในใจของเราเอง เราคิดไปต่างๆ นานา มโนไปไกล ทำให้ความทุกข์นั้นขยายใหญ่ขึ้น ลองฝึกที่จะสังเกตความคิดของเราอย่างไม่ตัดสิน ไม่เข้าไปเล่นกับมัน ปล่อยให้มันลอยมา แล้วก็ลอยไป เหมือนก้อนเมฆบนท้องฟ้า ประการที่สาม เมตตาและกรุณาต่อตนเองและผู้อื่น ก่อนที่เราจะแผ่เมตตาให้คนอื่น เราควรจะแผ่เมตตาให้กับตัวเองก่อนค่ะ ทำความเข้าใจและให้อภัยในความผิดพลาดของตัวเอง เมื่อใจเรามีเมตตาให้กับตัวเองแล้ว เราก็จะสามารถแผ่เมตตาให้กับผู้อื่นได้ง่ายขึ้น แม้กระทั่งคนที่เคยทำร้ายเรา การแผ่เมตตาไม่ได้หมายความว่าเรายอมรับในการกระทำที่ไม่ดีของเขา แต่หมายถึงการที่เราปล่อยวางความโกรธ ความพยาบาท และปรารถนาดีให้ทุกคนพ้นจากความทุกข์ ซึ่งท้ายที่สุดแล้ว คนที่ได้รับประโยชน์สูงสุดก็คือตัวเราเองค่ะ ประการที่ สี่ เลือกที่จะตอบสนอง เราไม่สามารถควบคุมสิ่งที่คนอื่นจะพูดหรือทำกับเราได้ แต่เราสามารถเลือกที่จะตอบสนองต่อสิ่งเหล่านั้นได้อย่างไร พิมพ์เลือกที่จะตอบสนองด้วยความสงบ ด้วยการหันกลับมาดูแลจิตใจของตัวเอง ไม่ได้ตอบโต้ด้วยความโกรธหรือความรุนแรง การเลือกที่จะตอบสนองอย่างมีสติ จะนำพาชีวิตของเราไปสู่ความสงบสุข ประการสุดท้าย การให้คุณค่ากับตัวเอง อย่าให้คำพูดของคนอื่นมากำหนดคุณค่าในตัวเรา เราต้องเป็นคนที่รู้คุณค่าของตัวเอง และสร้างคุณค่าให้กับตัวเองด้วยการกระทำที่ดี การทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด นี่คือเกราะป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุด ที่จะปกป้องจิตใจของเราจากคำพูดร้ายๆของคนอื่น คุณผู้ฟังคะ เรื่องราวของน้องพิมพ์ไม่ได้เป็นเพียงแค่นิยายเท่านั้น แต่มันคือสิ่งที่เราหลายๆ คนต้องเผชิญในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะในที่ทำงาน ในโรงเรียน หรือแม้แต่ในครอบครัว การที่เราจะก้าวผ่านความเจ็บปวดเหล่านั้นไปได้อย่างสง่างามนั้น มันต้องอาศัยความเข้าใจในสัจธรรมของชีวิต และความอดทนในการฝึกฝนจิตใจของเรา พิมพ์ไม่ได้หันไปแก้แค้นเพื่อนๆ ไม่ได้ไปต่อว่าหรือทำลายมิตรภาพที่เหลืออยู่ แต่เธอเลือกที่จะหันกลับมาดูแลจิตใจของตัวเอง เรียนรู้จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และเติบโตขึ้นจากมัน นั่นแหละค่ะ คือความสง่างามที่แท้จริง หวังว่าเรื่องราวของน้องพิมพ์ในวันนี้จะเป็นกำลังใจและเป็นแนวทางให้คุณผู้ฟัง ได้นำไปปรับใช้ในชีวิตของตัวเองนะคะ หากวันใดที่คุณต้องเผชิญหน้ากับคำนินทา หรือความเข้าใจผิดจากผู้อื่น ขอให้คุณระลึกไว้เสมอว่า คุณสามารถเลือกที่จะปล่อยวางมันได้อย่างสง่างาม และก้าวเดินต่อไปได้อย่างมั่นคง ขอให้ทุกท่านมีความสุข และมีสติในการใช้ชีวิตนะคะ